Insert art นะ
โอเค
โอเคพร้อมห้าสี่สามสอง
ถ่ายเลย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบายครับ
วินครับ
ค่ะความรู้สึกที่แฟนๆ ซื้อดาวให้เราในทวิตเตอร์เป็นยังไงบ้างคะทั้งคู่เลย
ครับเป็นไงบ้างครับ
ตกใจสิครับโอ้โหเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตว่า
ครับ
จะมีดาวชื่อเรา
เออแล้วผมเพิ่งรู้ด้วยนะว่าดาวแบบ เคยเห็นเขาซื้อให้แบบพี่ๆรุ่นพี่เราอย่างพี่คิดพี่สิงห์เห็นเคยได้กันแต่แบบเพิ่งรู้ว่าเขามีแบบมันเลือกสีเลือกอะไรได้ด้วยอะไรเงี้ยเห็นของเราเป็นสีน้ำเงิน
<laughs> อ่า หรอ
เอ้า
เลือกสิ
เราไม่ดูเหรอเราไม่ได้ดูแล้วเนี่ยไม่ของผม
<laughs> ไม่รู้ ดูแล้วผมไม่ผมดูแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันมีสีด้วย
ไม่ของเราไม่รู้ไม่เห็นของพี่ใช่ไหมผมมาเห็นของผมอ่ะมันเป็นดาวเป็นสีส้ม เหมือนดวงอาทิตย์อ่ะ
หรอ
ของคุณเป็นสีน้ำเงิน
แล้วร้อนปะ
ไม่รู้ลองดูขึ้นดิ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไว้ไป
คิดไหมคิดไหมว่าจะมีแบบว่าดาวเป็นชื่อเราตื่นเต้นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าก็ มันรู้สึกแบบว่ามันรู้สึกตกใจมากกว่าแล้วก็แบบไม่มันไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า จะมีใครซื้อดาวให้เราจะมีใครเอารูปเราไปแบบอยู่ในบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ใคร ใครเออ อืมใครบอกดาวซื้อไม่ได้อะ
อืม
ซื้อได้ซื้อได้
ซื้อได้แล้ว
เออ ปกไม่ได้คว้าได้แต่ซื้อได้
ซื้อได้ครับ
โอเคแล้วเรื่องพูดถึงเรื่องบิลบอร์ดที่แฟนคลับแบบว่าทำบิลบอร์ดให้อันนี้แบบเป็นยังไงบ้าง
อืม
<laughs> เหมือนกันครับตกใจแล้วก็รู้สึกว่า
อืม <laughs> มันคล้ายกัน
มันไม่คิดอะว่าวันหนึ่งแบบมันจะมีหน้าผมไปอยู่ตรงนั้นนะพี่
เออ เออเหมือนเราอะคาดหวังว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะแบบมีตรงนั้นแบบแต่ในฐานะแบบอ๋ออยากแบบเป็นโฆษณาเป็นอะไรอยากจะมีแบบขับรถแล้วเห็นตัวเองโฆษณาแต่ไม่คิดว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมันจะมีคนซื้อโฆษณาแบบเพื่อเอาเราขึ้นไปอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยแบบก็ดีใจครับ
ใช่ครับ ดีใจแล้วขอบคุณมากๆครับ
โอเคตอนนี้ขึ้นเป็นแบบว่าคู่จิ้นอันดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ใครบอกครับ
<laughs> ก็แฟนๆโหวตอะไรอย่างงี้
อ๋อ จริงเหรอนี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ชื่นชอบพวกเรา
อืมก็ที่ชอบชื่นชอบคู่เราขอบคุณที่ชื่นชอบTogether the Series ด้วยครับ ยังไงก็นั่นแหละอีก2ตอนนะครับฝากด้วยฮะอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับจะจบแล้วฮะ
ครับ ครับ
อย่าลืมดูนะครับ
โอเค ฝากบอกแฟนๆที่เขาคอย support เราหน่อยอยากบอกอะไรเขา
ครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามขอบคุณที่คอย support พวกเราตลอดนะครับแล้วก็พวกเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆครับเพื่อที่จะให้พวกคุณไม่ผิดหวังในตัวพวกเรานะครับ
ครับ ครับ เช่นกันนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะครับยังไงก็ อย่างที่บอกแหละล้างมือบ่อยๆใส่แมสอยู่ห่างๆกันยังไงช่วงนี้พักอยู่บ้านก่อนเดี๋ยวหมดโควิด เจอพวกเราแน่นอนครับ
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ